สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องโกมพันตุลากัน เย็นนี้มีกับข้าวอะไรนะ
โอ้หลายอย่าง
นึ่งส้มปลา
โอ้นึ่งส้มปลา มีเมียงมี
มีแจว
ปลาหนึ่งแล้ว
ปลาหนึ่งแล้วมีหยัง
มีหมกมีหมกปลา
แก้วปลาคอไข่
หมกปลาแก้วปลาคอไข่ค่ะแซ่บแซ่บมาเด้อค่ะ
แล้วเรื่องมัน
มากินข้าวน้ำกันป้าดปุ่นน่ะเบิ้งหน้าแดงกินเป็นตาแซ่บ ลุงแอร์อิ่มแล้วจีลุงแอร์
ขอโทษด้วยผมว่า
อิ่มหนึ่งได้แต่พอเริ่มต้น
ผมว่าจะติดตัวลมเสีย
โอเคค่ะโอเคค่ะ
ผมขอโทษ
ครับ
ปลาตัวนี้อันพาไปหนีที่
กินน้ำกันเด้อครับเลย
ครับนั่นมาด้วย
สุดยอดมือเนี่ยแซ่บ
เอิ้นเอิ้น
อืม
เอฟ ซี กินข้าวแล้วเนี่ย
คนหนักผู้ดีอย่างน้อยละ
มาเด้อค่ะ มากินน้ำกันนี่แหละครอบครัวคูมพันตุลากันด้วยรักและผูกพันมีความอบอุ่น กินข้าวร่วมกันทำงานร่วมกันตั้งแต่เช้ายันเย็น
เฮ็ดให้ตาก่อนเท่า
ข้างหลังก็จะมีน้ำแข็งใสครูวรัญยูวรรณา ขายตั้งแต่ตื่นขึ้นเด้อค่ะ น้ำแข็งใสเนี่ยขายครอบครัวน้ำกันนี่ละ
คุณก็ไม่ได้สิ
อืม ทุนหายกำไรหด
คืนให้กำไรหด
<laughs> ด้วยรักและผูกพันค่ะแซ่บหลายทุกอย่างแล้วค่ะ
แค่ครอบครัวกิน
ใช่อร่อย อร่อยอร่อย
ยับแล้วมันน้ำอัน เพิ่งเท้าเข้าออกมา
พาดเมียงเนาะ
เอาไปไว้เอาไปไว้ในบ้าน
บักกะเดา
ไปไว้ในบ้าน
แจ่ว
ต้มปลากระทอดแล
ลาบปล้า
วเดี๋ยวอันหนึ่งแล้ว
ต้มปลากันหนึ่งแล้ว อ้อนต้อนอยู่เนี่ยค่ะ อันนี้บักกะเดาเก็บมาจากนา แซ่บบ่ครูฤทธิ์
ครับ
อร่อยครับแซ่บบ่พี่ไอ้
มืดแต่สัตว์
แซ่บเบิดสัด
<laughs> เบิดตาตาดกับเมียงหมันสั้นเราว่า
ใจแอวว่าซื่อๆเนี่ย
อืมถ้าว่าเมียงหมันนี่คือแซ่บหลายแซ่บบ่พัชริน
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะพัชรินนี่ก็เป็นมุมของพัชรินนะคะจะกินส้มตำป๊าดเป็นตาแซ่บท่าละ เฮียแตกเฮียแตน
ต้มแตงก็มาจะนานละ
ส้มตำ ส้มแตงมาจากนาค่ะ โอ้เป็นตาแซ่บเด้อค่ะ มาเด้อค่ะปลาดอกแซ่บบ่ปลาดอก
แซ่บ
โอ้ยแซ่บหลายเนาะ
อืม
มาค่ะ มากินน้ำกันเด้อค่ะ พี่น้องนี่แหละกินอาหารบ้านๆบ้านเฮานี่แหละค่ะ แบบ
ยังไงจำเป๊ะ
แบบบ้านๆ
เป็นเหรอเป็น
อืม
อืมคือเป็นแบบ
แบบบ้านๆคุณพ่อขอเวลาไปอาบน้ำก่อนแล้วท่านว่าค่อยเยี่ยมมากินข้าว
มัก
คุณพ่อนะ
ยายอันนี้กินได้ไหมคะท่าน
คุณแม่นี่
คุณแม่นั่งพักแล้วค่ะ อันแนวแซ่บอีกอันนึงก็คือน้ำแข็งใสเด้อค่ะพี่น้อง
รออยู่นะ
แซ่บแซ่บน้ำแข็งใสอร่อยอร่อยค่ะ
รออยู่ มีแหงเงาเงาเนาะ
หมกปลาจะ
มีแหงเงาเงา
นอเส้นนอ
โอ้มัน
ปอดหมกปลา
เส้นเอานิดหน่อยนะ พอแล้วถ้าให้เราเยอะ
หมกปลาตก บ่เป็นหยังค่ะเอาเอาเอาคุณอ่ะ
อย่าใส่เยอะอันนั้นน่ะใส่แค่
ปาด
ไหน
เครื่องก็พอ
ปาดบัดนี้เนี่ยกล้องชัดเจนเลยค่ะแจ้วปลาคอใหญ่เด้อค่ะพี่น้องเนี่ย
มันไปเอาทางพูดเขาก็เล่นน้องเสียบ
เนี่ยต้น เอาพอใคร
กินกับ ปลาคอไข่กินกับลวกบักสะเดาโอ้ยบดเท่านั้นเด้อค่ะ
จะไปดม ขันนุ่งเอ๋เอิ้นบ่คือหมูปะเกาะใคร
ปลาเคาะไข่ที่ลงแอ
จบ
เหลาเนาะ
แซ่บค่ะพี่น้องนี่แหละอาหารพื้นบ้านของครอบครัวคูมพันตุลากันกินอยู่แบบพอเพียง
มีหยังก็หามากินซอยกันหมู่นี่ละ
เขาเรียกว่าพอเพียงเลี้ยงชีพเด้อค่ะพี่น้องหาอยู่หากินตามภาษาบ้านเฮานี่ละค่ะ
ต้มปลามาแต่กี่โมงจ้าเนี่ยสุกแล้วขึ้นหนึ่งมาแล้ว
อ่าสมปลาก็เอามาจากบ้าน ลุงภาค
อายุก็หลายแล้วก็หากินไปอย่างนี้ละ
ค่ะ โอเค ขอบคุณ เอฟ ซี มาก ๆ นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องโคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆเลยนะคะขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องโคมพันตุลากันซาบซึ้งในพระคุณหลายค่ะพี่น้อง
ว่าจะไปเก็บเห็ดไข่ก็บอกคือหรอก อ่า
พี่น้องเข้ามาเยี่ยมชมมาติดตามโคมพันดีใจหลายค่ะ
สาวสาว
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะบ่ว่าท่านจะทำงานอาชีพใดทุกอาชีพถือว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการเป็นชาวนาชาวไร่ชาวสวนคือกันค่ะ พี่น้องคูมพันก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนาคูมพันก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้อค่ะ
อย่ามาเขียนมือเบื้องหน้าเบื้องนอผักก่อนเขามีศักดิ์ศรี
พี่น้องพ่องามแม่แจ่มก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนา เฮ็ดได้เบิดค่ะทำให้ทำนา
บ่บ่ต้อง
เราเกิดเป็นลูกชาวนาถึงแม้ไม่ร่ำรวยเงินทอง แต่ก็มีความภาคภูมิใจมีสุขใจ
ครับมีความสุขอยู่ในครอบครัว
อ่ามีความสุขใจ มีความสุขใจในครอบครัว ครอบครัวเราก็รักและผูกพันแล้วก็มีความอบอุ่น ดูแลซึ่งกันและกันค่ะ
มึงเจ้าก็ได้กันอยู่
ขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
ให้เรียนตัวแน่
ก็ ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องโคมพันตุลากันสำหรับช่องโคมพันตุลากันก็จะถ่ายทอดใน
หวัดดีหวัด
สาม ประเด็นหลักในเรื่องของเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณพ่องามชมชื่นค่ะ แล้วก็วิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงพอมีพออยู่พอกินของครอบครัวคุมพันตุลากันค่ะ แล้วก็จะมีชีวิตน้องแมวน้อยๆด้วยค่ะเจ็ดตัวที่อยู่กับคุมพันด้วยรักและผูกพันค่ะ รักกัน ดูแลกันให้ความรักความอบอุ่นในครอบครัวนี่ค่ะ ครอบครัวคุมพันก็มีความสุขใจแล้วค่ะ มีความสุขใจแล้ว แล้วก็ดูแลคุณพ่อคุณแม่ให้ดีที่สุดค่ะ ตอนนี้คุณพ่อกำลังอาบน้ำมาแล้วค่ะ คุณพ่อกำลังจะมาทานข้าว ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ